เฉลยข้อสอบข้อที่ สิบสาม กำหนดให้ภาษา L ถูกนิยามดังนี้ L เท่ากับ x ยกกำลัง n y ยกกำลัง สาม n z ยกกำลัง n และ n มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง จงพิสูจน์ว่าภาษา L ไม่ใช่ภาษาคอนแทคฟรี พิสูจน์ สมมติให้ L มีค่าคงที่เป็น m เลือกสตริงใน L โดยที่ s มากกว่าหรือเท่ากับ n จะได้ s เท่ากับ x ยกกำลัง m y ยกกำลัง สาม m z ยกกำลัง m ฝ่ายตรงข้ามแบ่งออกเป็น ห้า ส่วน จะได้ u v x y z และ v x y น้อยกว่าหรือเท่ากับ m และ k มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง พิจารณาทุกกรณีต่างๆของ vy กรณีที่ หนึ่ง vy อยู่ใน x ยกกำลัง m ถ้าเราปั๊มขึ้น ซึ่ง i มากกว่า หนึ่ง จำนวน x จะเพิ่มขึ้น แต่จำนวน y และ z ไม่เพิ่ม ทำให้สตริงไม่อยู่ใน L กรณีที่ สอง vy อยู่ใน y ยกกำลัง สาม m ถ้าเราปั๊มขึ้น จำนวน y จะเพิ่มขึ้น แต่จำนวน x และ z ไม่เพิ่ม ทำให้สตริงไม่อยู่ใน L กรณีที่ สาม vy อยู่ใน z ยกกำลัง m ถ้าเราปั๊มขึ้น จำนวน z จะเพิ่มขึ้น แต่จำนวน x และ y ไม่เพิ่ม ทำให้สตริงไม่อยู่ใน L กรณีที่ สี่ vy คร่อมระหว่าง x ยกกำลัง m และ y ยกกำลัง สาม m ถ้าเราปั๊มขึ้น จำนวน x และ y จะเพิ่มขึ้น แต่ไม่สัมพันธ์กับ z ทำให้สตริงไม่อยู่ใน L กรณีที่ ห้า vy คร่อมระหว่าง y ยกกำลัง สาม m และ z ยกกำลัง m ถ้าเราปั๊มขึ้น จำนวน y และ z จะเพิ่มขึ้น แต่ไม่สัมพันธ์กับ x ทำให้สตริงไม่อยู่ใน L สรุปได้ว่า ไม่ว่าเราจะเลือก vy อย่างไร การปั๊มขึ้นจะทำให้สตริงไม่อยู่ใน L ซึ่งขัดแย้งกับ Pumping Lemma ดังนั้น L ไม่ใช่ภาษาคอนแทคฟรี